คุณผู้ชมลองสังเกตภาพวิดีโอชุดนี้ให้ดีนะครับ เราเชื่อว่าถ้าใครได้เห็นต่างก็ต้องเกิดคำถามขึ้นในใจว่า สิ่งที่ปรากฏอยู่หน้าต้นกล้วย มันเป็นอะไรกันแน่
ผมเป็นคนชอบถ่ายถ่ายภาพทั่วไปครับ แต่ก็ไม่ได้ใช้กล้องไม่ได้ใช้อะไรหรอกแต่ใช้กล้องจากมือถือครับพูดง่าย
อือฮึ
แล้วทีนี้ ว่า วันนั้นนะผมตื่นเช้ามาผมก็ต้องกวาดหน้าบ้านเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วครับ
อือฮึ
ทีนี้ผมก็เลย อยากถ่ายต้นกล้วยต้นนี้ลองดูครับ ทีแรกผมก็จะถ่ายยอดก่อนนะครับ
อือฮึ
ถ่ายจากยอดทั้งบนสุดก่อนแล้วก็เลื่อนลงมา ผมมองว่ามันคล้ายๆคล้ายๆกับมีมีมีคนยืนอยู่เป็นลางๆครับ
อืม
เป็นลางๆทีนี้ผม ผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ้า ทำไมเป็นอย่างนี้แล้วผมก็มองมองไปที่ต้นกล้วย มองไปที่ต้นกล้วยก็ไม่เห็นแต่ถ้ามองในกล้องกลับเห็น
อือฮึ
ทีนี้ผมก็เลยหยุดไว้หยุดแล้วผมก็เลยมาดู ดูอีกเออมันคล้ายๆผมก็เลยถ่ายอยู่ลองดูแต่พอถ่ายแล้วมันก็ มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วครับ
อืม
มันจะเป็นไม่เหมือนรูปร่างของคุณมันจะเป็นคล้ายๆว่าเป็นกิ่งก้านตะไคร้เป็นไม่เหมือนเดิมครับพูดง่ายๆว่าไม่เหมือนเดิม
ดูครั้งแรกก็ แบบ ขนหัวลุกเลยพี่เหมือนเป็นแบบผู้หญิงอะพี่เหมือนแบบนางแบบเหมือนตานีอะพี่แบบแต่แต่ผมผมไม่เคยเจอนะในชีวิต
อืม อืม อืม
แบบเคยเจอแต่เคยแบบรู้เรื่องจากคนคนเฒ่าคนแก่อย่างเงี้ยนะครับแต่ผมไม่เคยเจอว่าเป็นแบบตานีเห็นแต่ในหนังอะพี่
อืม
ครับ
กล้วยต้นนี้เขาเป็นผู้ปลูกขึ้นมาเองกับมือครับ ตอนแรกมันยังเกะกะขวางทางเดิน เขาจึงย้ายมาปลูกบริเวณนี้ ซึ่งเมื่อข่าวการถ่ายภาพผีตานีติดแพร่ออกไปทำให้ชาวบ้านหลายคนต่างอยากมาเห็นด้วยตาของตนเอง และมีการส่งต่อคลิปนี้ทางโทรศัพท์มือถือกันอย่างแพร่หลายทีเดียว
เห็นเป็นรูปผู้หญิงจ้ะผู้หญิง อั่นปล่อยผม แล้วก็เสบียงผ้าสีเขียวอ่อน
อืม
ซิ่นนี่ซิ่นเป็นซิ่นลายไทยออกสีชมพูหน่อยหน่อยจ้ะ
อืม
ก็เชื่อหลายเติบอยู่จ้ะ
อืม
เพราะว่าก็เห็นเป็นแบบนี้แล้วบ่บ่เห็นจักเที่ยนั่นนะ ก็เลยมาเห็นเพิ่นถ่ายมาแบบนี้ก็เชื่อหลายเติบอยู่จ้ะเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์พู้นล่ะ
เชื่ออยู่จ้า เพราะว่าถึงสิบ่เคยเห็นกับ อั่น แม่ตานีนี่ก็เคยเห็น อยู่หม้องอื่นแล้วนะจ้ะ ก็เคยเห็นแต่ว่าหั้นบ่ได้อยู่กับ
ครับ
อั่น ต้นกล้วยหรือต้นหยังซี้เพราะว่าเห็นเพิ่นย่างผ่านทางให้เห็นจ้ะ
อืม อ๋อ
เพราะว่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่ามีแท้
เราได้ลองปรับแต่งภาพเพื่อความชัดเจนครับ มันปรากฏว่ายิ่งเห็นโครงร่างชัดเจนยิ่งขึ้น เป็นรูปคล้ายผู้หญิงห่มสบายยืนอยู่ แม้คนถ่ายภาพเองจะยังไม่เชื่อเรื่องนี้ แต่ก็มีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้น ก่อนที่ทีมงานจะไปถ่ายทำ
ก็ไม่มีแปลกๆนะครับที่แบบแบบเข้าฝันนะไม่มี
อือฮึ
แบบที่เห็นเป็นแบบว่าเป็นเดินแวบแวบเวิบเวิบอะไรไม่มี
อืม
แต่เมื่อคืนเนี้ยเมื่อคืนนี้ตอน ตอนที่ผมได้รับคำตอบจากพี่ว่าจะมาถ่ายทำวันนี้ ผมก็เลยยืนสงบนิ่งลงว่า ถ้ามีจริงๆก็อย่าโกรธแต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ไม่เป็นไรผมก็ว่าอย่างนี้ แต่ตอนนั้นน่ะลมลมมานิดๆแล้วผมก็ขนลุกนะครับ
อืม
ผมก็เลยลอง ขยับจากห้าสิบลองมาเป็นเจ็ดสิบแปดสิบแล้วทีนี้
เราไปยังบริเวณที่ปลูกต้นกล้วยต้นนี้ เพื่อตรวจสอบว่ามีสิ่งผิดปกติหรือไม่ ซึ่งเราทดสอบโดยให้เขาถ่ายภาพนี้ที่จุดเดิมอีกครั้งในเวลาเดิมด้วย แต่ความพยายามในทุกๆครั้ง
เลื่อนของมัน
กลับไม่ประสบผลสำเร็จเลย
พอแต่แต่ผมไม่ถ่ายมาอีก ถ่ายตั้งสองรอบสามรอบแต่มันไม่ใช่มันไม่เหมือนเดิม
เราลองนำภาพถ่ายในมุมที่ใกล้เคียงที่สุด มาเปรียบเทียบกันแบบภาพต่อภาพ ก็ได้คำตอบในเชิงวิทยาศาสตร์มาอธิบายแบบนี้ครับ
มันเป็นเรื่องที่แปลกครับแปลก บางทีผมคิดว่า มันอาจจะเป็นอ่าช่วงของแสงช่วงของอะไร
อืม
ที่อาจจะเป็นแบบนั้นแต่พอ
อืม
พอมานึกย้อนไปแล้วว่า ถ้าเรื่องพวกนี้มันมีจริงทำไมคนเฒ่าคนแก่ถึงเชื่อกันจัง
อืม
นะครับ ผมคิดว่าอาจจะมีจริงๆแต่มัน อาจจะ พิสูจน์แบบว่า จะตั้งใจไปพิสูจน์ช่วงนั้นวินาทีนั้นไม่ได้
ทุกวันนี้มีผู้คนมาเยี่ยมเยือนขอชมต้นกล้วยต้นนี้นับร้อยคนแล้วครับ หลายคนมาขอเลขเด็ด ซึ่งมีชาวบ้านคนหนึ่งถูกลอตเตอรี่สามครั้งซ้อนกันแล้ว จากต้นกล้วยต้นนี้ด้วย จึงไม่แปลกที่มันจะกลายเป็นสัญลักษณ์ทางความเชื่อของคนที่นี่ไป
เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของ อ่าคล้ายๆว่าเป็นเรื่องของ โชคของลาภของแต่ละคนนะครับบางคนอาจจะจับคู่กันเห็นเป็นสองสองคนต่อหนึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับขนาดตัวผมเองผม อ่าเมื่อกี้ผมยังลองเสี่ยงโชคอยู่ผมยังไม่ถูกเลยอะไรเงี้ย
อืม
แต่คนอื่นกลับถูกอ่าอย่างเงี้ยครับ
อืม
จะเป็นเพราะว่าแสงและเงา หรือลายของต้นกล้วยที่ทำให้เกิดภาพผีตานีขึ้นมา หรือว่านางตานีจะมาปรากฏตัวให้เห็นจริงๆก็ตาม แต่เรื่องบางเรื่องอาจไม่ต้องการคำตอบ เพราะว่าคำตอบของแต่ละคน ย่อมแตกต่างกันไป ก็ขึ้นอยู่กับความคิดและก็วิจารณญาณในการมองของแต่ละคนครับ